เรียนออนไลน์คนเข้าได้จะเรียนได้
อ่าโอเค
คนคนไหนเข้าไม่ได้ไม่ได้เรียน ครูพยายาม
สัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อในเรื่อง
การแก้ไขครู แล้วก็ทำให้ครู
อ่าชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์
ซึ่งบางครั้งระบบมันไม่ดี เพราะเราต้องใช้ปกติก็จะเป็นออนไลน์วิชาทฤษฎี ที่วิชาปฏิบัติก็ต้อง ครับก็เลยต้อง การเรียนของเรามาทำความรู้ความเข้าใจ
อ่า เห็นไหมครับ เห็นที่ครู
การใช้โปรแกรม
แชร์ขึ้นหน้าจอไหมครับ
นี้
เห็นครับ
โอเค
ตอนแรกเราเข้า
ในส่วนแรกนี้จะเป็น
เราเปลี่ยน แล้วก็ไปโปรแกรมซูม ทุกคน ไปใช้ ไอโฟน
โครงสร้างครับ โครงสร้าง
ใช้ไอโฟน
เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ ในรูป เขาบอกอะไรบ้างครับ ในรูป
บอร์ด
ไล่มาจาก
โชว์ง่ายๆจะบอร์ด
ข้างบนลงมาข้างล่างเลยครับ ชิ้นส่วนที่อยู่ข้างบน
เราเข้าซูม เข้า Google Play
ครับมันค้างครับ
จาก Android เข้า Google Play แล้วก็โหลดซูมมา
อะไรนะ
มันค้างครับ
พอโหลดเสร็จติดตั้งเสร็จก็แค่นั้นยังไม่ได้เปิดมือถือ
อ่า บนสุดจะเป็นกระเดื่องกดลิ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโซ่ราวลิ้น มีสปริงลิ้น นะครับ เพาลูกเบี้ยวนะครับ
ค้างครับ
อ่า เป็นฝาครับ
ครับมันค้างครับรูปรูปมันค้างครับ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนของฝาสูบนะครับ
พอเข้า มีจะให้ล็อกอินคือ
ครับมันค้างครับ
ครับมันค้างครับมันมันอยู่ตรง
ไล่ลงมาก็จะเป็นชุด
ก็
ปรับตั้งโซ่ราวลิ้น
อยู่ตรงหน่วยที่สองครับ
แหวนลูกสูบนะครับ
ครับมันค้างครับ มันค้างครับ
ครับมันค้างครับ
อะไรนะ
ครับมันค้าง
ค้างครับมันค้างอยู่ตรงหน่วยที่สองครับ
มันค้างครับ
เราจะเห็นรูปกล้อง
ตรง
ไป
ตรงไฟล์อะครับ
พอคลิกเข้าไปเราก็คอยจอนิ่งๆอย่างเดียว
มันค้างเหรอ
ใช่ครับมันไม่เห็นรูปเลยครับมันค้างอยู่ตรง หน่วยที่สอง
พอ เราไม่ต้องไปลงทะเบียนออนไลน์
การทำงานเครื่อง หลักการทำงานนะครับ
ส่งมาปุ๊บ
อ่าเดี๋ยว
และบริการครับ
ใช้ไอโฟนบ้าง ไม่มีนะ Android Android จะระบบไอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม
ลองใช้ อะไรจะปล่อยปล่อยไป ตอนนี้ใครยังไม่มีซูมครับ มีซูมไหมยัง
ตอนนี้ภาพขึ้นยังครับ
เดี๋ยวมีซูมไหมยัง วันนี้มีซูมยัง
มันค้างอยู่อยู่ อยู่หน่วยที่สองครับ
ยังครับยังครับ
มีอยู่กล้องใช่พอเข้า พอเข้าซูมครับพอเข้าซูม เข้าซูมมันจะมันจะขึ้นมันจะขึ้นหน้าจอนี้
ไม่เห็นทุกคนเลยเหรอครับ หรือว่ายังไง
ใช่ครับ ไม่เห็นทุกคนเลยครับ
ใช่ครับมันค้างครับ
ทีนี้ครูก็จะเข้าสู่ครู
โอเค
เพราะครูจะจะเป็นผู้สอนครูจะเป็น
อ่ะตอนนี้เห็นหน้าครูไหม
เห็นครับ
หน้าหน้าคูณไม่ค้างครับ
พอครูเข้าสู่ของครูเนี่ยครูจะเชิญเออครูจะส่ง ไอ ดี ให้ ไอ ดี ไปให้นะครับ ครูก็จะเข้า
เดี๋ยวครูขอ อ่าเวลาแป๊บนึง
ครับผม
ครูก็จะส่ง ไอ ดีให้เธอ
หน้าเฟซชัดไหมครับหน้าเฟซ
ครับ
ชัดครับ
ครูก็จะพิมพ์ y
ไม่ค้างแล้วครับไม่ค้างแล้วครับ
copy ไปให้
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยว อาจารย์ขอเวลานี้
ทุกคนก็ พอเข้าพอได้ปุ๊บพอเปิดซูมแล้วก็เข้าจอยครับจอย จอย meeting มันก็จะขึ้น ที่ ไอ ดี แล้วก็เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยแปดสามก็คิดว่า
อาจจะมีเสียง อาจารย์วิชาติแทรกนิดนึงนะครับเพราะว่า
ต่อเลย สามห้า
อบรมรุ่นพี่อยู่ครับในการ
ห้า
ใช้
หกเจ็ดหนึ่ง
ระบบ
เจ็ด
ซูมนะครับ
ห้าหกเจ็ด
ที่ปวสเรานะครับ
เจ็ดสามสามหนึ่ง
โอเค
พิมพ์ไปเลย แล้วก็จอยต่อครับ พิมพ์ ไอ ดี เข้าไปเสร็จแล้วก็จอยต่อจอย จอยต่อ
ตอนนี้ภาพค้างไหม
J O I
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ครับ
N join มันก็จะบอกว่า
ครูจะลองเลื่อนดูว่ามันจะค้างไหม
ไม่ค้างครับ
ค้างไหม
อ่าใส่ password
ไม่ค้างครับ
อ่าโอเค
T ใหญ่
เห็นครับ
ไม่ค้างแล้ว
ก็คือ T ใหญ่ครับ
ครับผม
ไม่ค้างครับ ไม่ค้างครับ
T ใหญ่
อ่า
K เล็ก
เรามาดูชิ้นส่วนครับ
T เล็ก
ชิ้นส่วน ของเครื่องยนต์
แบบ
จังหวะนะครับ
แล้วก็ W ใหญ่
ส่วนบนสุดนะครับ
แล้วก็ H เล็ก
ส่วนบนสุดเลยก็คือฝาสูบนะครับฝาสูบ ฝาสูบประกอบประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
พอมันจะขึ้นมาหน้านี้เราก็บอกว่าจอยวิดีโอ
ว้าวครับ
อ่าที่เราเห็นอยู่นะครับก็จะมี ลิ้น
ว้าว
ลิ้นไอดีลิ้นไอเสียนะครับ
จอยวิดีโอ
แล้วก็ครีบระบายความร้อนนะครับ ส่วนประกอบของฝานะครับจะอยู่
ครูก็จะสามารถเข้าได้ในมือถือสามารถเข้าได้ห้องซูมได้
อ่า นี่ครับด้านบนนี้
ครับ
ตรงลูกศรที่ครูชี้นะครับส่วนประกอบของฝา
แล้วทีนี้ เราจะเห็น
จะมีกระเดื่อง
คำว่า Wi-Fi
โซ่ราวลิ้น
Wi-Fi
ครับ
ด้านแต่ว่าเราให้กดเข้าไปมันจะเป็นรูปไมค์
สปริงลิ้นนะครับ แล้วก็เผาลูกเบี้ยว แล้วก็
กดเปิดไมค์ปิดได้
ลิ้นนะครับลิ้นไอดีลิ้นไอเสียนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นส่วนของส่วนประกอบของฝานะครับ แล้วก็จะมี เฟืองด้วยนะครับเฟืองเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ
กดเข้ามาตอนนี้เข้ามาแล้ว เว็บเข้ามาแล้ว
ส่วนมากนะครับ
โอ้เรโ
ฝา อ่า
แล้ว
ส่วนบนของ
ก็เอส
จะเป็นฝานี่ ส่วนมากจะเป็นอลูมิเนียมนะครับทำไมถึงต้องเป็นอลูมิเนียมครับ
แปด สี่แปด
อ่า พอจะรู้ไหมครับ
ก็โมเดลเข้ามาแล้ว
ที่ฝา ลูกที่ฝาของเครื่องยนต์นั้นเป็นอลูมิเนียม เพราะว่าอลูมิเนียมนั้น
ทีนี้ทุกคนครูก็จะเห็นทุกคนเห็นไหม
มี ส่วน ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีนะครับ
หน้าจอของทุกคนเลยตอนนี้
เห็นไหมครับ สังเกตเห็นว่าเขาจะถ้า
เด็กสั่งปิดไมค์อยู่
ไม่ใช่
โมเดลไม่เห็น
เครื่องที่ระบายความร้อนด้วยน้ำ นะครับ เขาก็จะทำเป็นครีบนะครับ เขาเรียกว่าครีบระบายความร้อนนะครับ ยื่นออกมาจาก ตัว ฝานะครับ
นี้ในโปรแกรมซูมเราก็จะเห็นภาพ
เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เวลา
ตอนนี้
เราขับรถไป
คือรูป
นะครับ
รูป
อากาศที่ไหลผ่านเครื่องยนต์นะครับ ก็จะดึงเอาความร้อน ออกมาจาก ฝาของเครื่องยนต์นะครับ จะมีทั้ง ระบายความร้อนด้วย น้ำแล้วก็อากาศด้วยนะครับ ต่อมาครับ
ไม่ยาก
นี่นะครับเห็น
ถ้าเราติดตั้ง
สังเกตดูนะครับ
เราไม่ต้องไปล็อกอินอะไรเลยเราเข้าจอย
อันนี้คืออะไรครับ ลิ้น
ครับพวกเราก็เอาไปลงได้
นะครับ
เวลาเรียนจะทำได้
ลิ้น มีไว้
หรือจะลงเว็บ
หน้าที่ของลิ้นคือ
คุณต้องใช้ระบบนี้
เปิดปิดนะครับ
เพราะว่า คราวที่แล้วครูลองดูเว็บ
เปิดปิดให้
ประมาณสิบกว่าคน
อากาศถ้าเป็นลิ้นไอดีก็ให้ไอดีไหลเข้าสู่
ไม่เห็น
ห้องเผาไหม้นะครับ ถ้าเป็นลิ้นไอเสียก็ ทำหน้าที่เปิดเพื่อระบาย ไอเสียนะครับ ออกจากเครื่องยนต์นะครับ
นอกจากครูก็จะทำการเรียนการสอนก็สามารถ
ลิ้นนะครับจะมี หน้าลิ้นหรือว่า
หรือเดี๋ยวได้
เขาเรียกเราเรียกกันภาษาช่างก็เรียกว่าบาร์นะครับ บาร์วาล์วนะครับ
วิชาครูน่าจะเรียน
จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นมุมองศา จะต้องรับ องศากับองศาลิ้นกับองศาที่
ตอนนี้ทุกคนไม่เห็น
ฝานะครับ จะต้องรับกันนะครับ ปิดสนิทนะครับไม่ให้มีการรั่วไหลนะครับ
ต่อไปจะให้ดูหน้าจอ
เวลา เกิดจังหวะอัดนะครับ
แชร์
อากาศจะได้ไม่รั่วไหลออกจากห้องเผาไหม้นะครับ
หน้าจอ
การจุดระเบิดก็จะสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีกำลังนะครับ
ซื้อแม่งมันคุยนะ
นี่ส่วนส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าก้านลิ้นนะครับ ก้านลิ้น
เตรียมไว้เพียง ว่า วันนี้จะเรียน
ก้านลิ้นแล้วก็ท้ายลิ้นนะครับ
แต่นี้
ถ้า
ที่วันนี้ไอเดียเสียต้องใช้พวกนี้นะ
เกิดการสึกหรอนะครับ เราก็ต้องทำการ
ครูบรรยาย
เปลี่ยนนะครับ
ตามไว้ไปได้
เพื่อไม่ให้ เกิดปัญหาตามมานะครับ เราเช็คได้ไหมอ่าถ้าเรา
ใช้มุกมุก
อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าบ่า ที่ หน้าลิ้นนะครับ บ่าวาล์ว ปิดไม่สนิทนะครับ กำลังอัดเราก็รั่วไหลนะครับทำให้เครื่องยนต์ไม่มีกำลังนะครับ ชิ้นส่วนต่อมานะครับ ชิ้นส่วนต่อมา
พอจบเนื้อหา
สปริงครับ
ทำแบบ
สปริงลิ้นนะครับสปริงลิ้น
นั่นเนี่ย
ถ้าเป็น
ทำแล้วถูกไหม
เครื่องยนต์ ที่
บอกว่าถอดสูงมาดูดี
เครื่องยนต์
แต่ไม่ใช่ว่า
ที่มีซีซีเยอะหน่อย สปริงก็จะมีสองตัว สปริงตัวในแล้วก็สปริงตัวนอกนะครับ ส่วนรถ
สมมติว่า
เราใช้ทั่วไปเช่นเวฟพวกอะไรนี่ ก็จะเป็นสปริงตัวเดียวนะครับมีมีสปริงแค่ตัวเดียว ครับ นี่ก็จะเป็น ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ จะอยู่
ก็ไม่ได้ตอนนี้
ร่วมกับ ลิ้นครับลิ้นไอดีลิ้นไอเสียนะครับ เวลา เอาลูกเบี้ยวหมุนนะครับกด กดให้ ลิ้นเปิดนะครับ มันก็จะ
จะใช้รหัสเดิมตลอดในรายวิชา
สปริงนะครับมีการ ยืดหดตัวนะครับเพื่อเปิดปิด ลิ้นไอดีลิ้นไอเสียนะครับ อ่าเนี่ยครับตรงนี้เขาเรียกว่า บาลิ้นครับที่มุม
ก็พิมพ์ตาม
มุมของ
ใหญ่ แต่ตัวเลขข้างบน
ลิ้นกับบาลิ้นนะครับ จะต้องรับกันนะครับรับ องศา ของกันนะครับ
จะให้ผมเดินทาง
เพื่อ ไม่ให้อากาศรั่วไหลนะครับเพื่อไม่ให้อากาศรั่วไหล อ่า ส่วน ตรงนี้ก็คือ ปอกลำลิ้นนะครับปอกนะครับปอกปอกลำลิ้น ตรงนี้ที่เขาอ่าลงกลึงเขาเราต้องให้ลงกลึงเขาแต่งให้นะครับถ้าเรา ต้องการ ที่จะแต่งเครื่องยนต์ของเรานะครับ ตรงนี้คือ เบาะเบาะลิ้นครับเบาะลิ้น ถ้าเรา ไปทำฝาใหม่ทำไงครับเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเจาะครับเจาะ เอา บาลิ้นออกไปแล้วก็อัดตัวใหม่เข้าเข้ามาครับ แล้วทีนี้ พอเขาทำมาแล้วถ้าเราไม่ให้ ร้านเขา บดวาล์วให้เราก็ต้องมา ทำเองนะครับ มา บดวาล์ว ใช้ เรียกกันกากเพชรใช่ไหมครับใช้กากเพชร แตะเข้าไปที่ใบวาล์วรอบๆใบวาล์วแล้วก็ เคาะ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 ใช้ด้ามไขควงหรือว่าใช้ค้อนเคาะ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 ไปเรื่อยๆจนกว่า เราก็จนกว่าจะไม่มี อากาศรั่วไหลออกมาได้ครับเราวิธีเช็คเช็คยังไงครับวิธีเช็คไม่ให้วาล์ววาล์วรั่ว ใครเคยเช็ควาล์วไหมครับ ฮัลโหลครับ
เวลาครูสอน
ได้ยินไหมครับ
ลองปิดไมค์ ไม่งั้นเสียงมันจะก้องแต่ถ้าอยู่คนละพื้นที่
นักเรียน
ครับ
อ่า ไหนใครเคยเช็คเช็ควาล์วบ้างเช็ควาล์วรั่วเวลาเราทำฝามีไหม
ไม่ครับ
อ่า เวลาเราเช็ควาล์วนะเราบดวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราใช้ น้ำมันเบนซินนะน้ำมันเบนซินก็ได้นะครับ
เวลาเข้าเป็นทำงาน
หรือว่า
คนเข้าไม่เป็นเข้าได้
เอาน้ำ
เราจะได้ผลนักเรียนว่า
ใส่ฝาประกอบสปริงด้วยนะครับประกอบสปริงชุด
นะ
เกือกม้าเข้าไป แล้วก็
ต้องเข้าก่อนนะครูนะ
ใช้ลมเป่านะครับถ้าเราเอาน้ำน้ำใส่ด้านเบ้าฝา
ปกติเรียนผมก็เรียนสองสิบ
นะครับ เราใช้ลมเป่าดูว่า
เริ่มเรียนสองสิบ
เป่าเข้าไปทางด้านท่อไอดีนะครับ เช็คดูว่ามีอากาศรั่วไหลขึ้นมาไหมถ้าเราใช้น้ำมันเบนซินเราก็เทเข้าไปทาง ท่อ ไอดีนะครับ
นะ
เราก็เช็คว่าเออน้ำมัน
สมมติว่าครูจะส่งข้อสอบให้
ซึมออกมาหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่ได้เราก็ต้องทำใหม่นะครับ
ครูจะส่งข้อสอบ
อ่าต่อมานะครับต่อมา เอา
ครูก็จะเอาข้อสอบ
ลูกเบี้ยวเอาลูกเบี้ยว เอาลูกเบี้ยวนะครับ เอาลูกเบี้ยว
ทำข้อสอบ ไว้
ตัวนี้จะเป็น ลูกปืนนะครับส่วนประกอบของลูกเบี้ยว มีลูกปืนแล้วก็ลูกเบี้ยว ไอ ดี ลูกเบี้ยวไอเสียนะครับ
นี่ไม่ใช่ข้อสอบนะ
คือการหมุนของเพลาลูกเบี้ยวนั้นจะสัมพันธ์กับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงหมุน สองรอบเพลาลูกเบี้ยวหมุนกี่รอบครับ
หนึ่งรอบครับ
อ่า เบี้ยวหมุนหนึ่งรอบนะครับ
ผมก็จะเอานี้เข้าไปเติม
รถสองจังหวะมีไหมสองจังหวะมีเพลาลูกเบี้ยวไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่าเพลาลูกเบี้ยวไม่มีนะครับรถสองจังหวะไม่มีเพลาลูกเบี้ยว
สอบเสร็จก็ทำ เออเข้าไปทำครับเปิดเฟซ
ครับ เพื่อนของเราก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับตอนนี้
เปิดเฟซครับ เปิด Messenger ครับมันจะทำลิงก์เข้าไป
มีประมาณ
อันนี้ตัวอย่าง
ครูครับ
ครับผม
เออ กดเข้าไป
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
กิติกรสงสัยครับ
ครับ
ครับ ว่ายังไงครับ
พอได้ยัง พวกเธอก็ ทำข้อสอบ
เนี่ย
ข้อสอบ เข้าไปก็จะผ่าน สอบที่
กิติกร
ก็จะเป็นข้อสอบ
กิติกร
แล้วสุดท้ายก็กดว่าส่ง ถ้ากดส่งปุ๊บคะแนน
ครับ
สงสัยอะไรครับ
จะขึ้นให้เห็นเลยอ่ะเราลองตัวอย่างตัวอย่าง
ไม่มีอะไรแล้วครับ
โอเคครับ
ของ
อ่า
ของทีมงานคราวที่แล้วเนาะ เราทำใหม่
ถ้าไม่สงสัยครู
ของทีมงานคราวที่แล้ว
มาชิ้นส่วนต่อไปเลยนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปคือ กระเดื่องนะครับกระเดื่องลิ้น
ให้ลองทำข้อสอบ
กระเดื่อง จะมีอยู่สองตัวนะครับของ
การทำงานเหมือนกันเลย
อ่า เครื่องยนต์สี่จังหวะหนึ่งสูบหนึ่งสูบ สองวาล์วก็มีสองตัวนะครับถ้าสี่วาล์วก็จะมีสี่ตัว นะครับ
คักแม่นี่ว่า
ก็จะมี ทั้งไอดีแล้วก็ไอเสียนะครับ เรื่อง ทำหน้าที่เปิดปิดทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิด
เหมือนง่าย
โดยการกด กดลูกเบี้ยวหมุนแล้วก็กระเดื่องไปกดที่วาล์วนะ
นะครับเรื่องของหลักการทำงานตรงนั้นผมก็จะส่งให้คุณทำ
ทีนี้นะครับต่อมาต่อมาต่อมาฝาสูบไปแล้ว
ลองทำนะครับ
ต่อมา คืออะไรครับในภาพ
ผมก็จะเอาข้อสอบคือ
ในภาพนี้ ก็จะเป็นเสื้อสูบนะครับเสื้อสูบแล้วก็กระบอกสูบนะครับ
ตั้งใจทำนะครับจะดูคะแนนแล้วไป
เสื้อสูบแล้วก็กระบอกสูบนะครับ
ข้อสอบมันจะสลับคำตอบกัน คำถามเดียวกันแต่คำตอบข้อของข้อข้อมันเปลี่ยน
โอเคครับเสื้อสูบ
พิมพ์ชื่อลงไปก่อน
เสื้อสูบกับกระบอกสูบนี้เป็น
ชื่อลงไป
ชิ้นส่วนที่อยู่ติดกันนะครับ
กดเข้าลอง
ชิ้นส่วนที่อยู่ติดกัน
ไม่เป็นไร
นะครับ
มีหักคะแนน
โดย กระบอกสูบ
มีแต่จะได้คะแนน
จะถูกสวมอัดเข้าไปที่
ที่อ่านดูดีๆก่อนส่งต่อสามารถแก้ไขได้
เสื้อสูบนะครับ ก็จะติดเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ
จะลอกกันก็ได้
ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของห้องเผาไหม้นะครับ และทำให้ลูกสูบนะครับ เคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ
สิบข้อครับ อ่านดูดีนะ
กระบอกสูบนะครับยังทนยังทนครับ ทนทนต่อการสึกหรอนะครับใช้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 งาน นะครับทนต่อการ
ไม่ได้ทำต้องลอง
เคลื่อนที่ของลูกสูบนะครับขึ้นลง การทำงาน ใน แต่ละครั้ง เป็นไงครับลูกสูบ
ไปเลย
เคลื่อนที่ขึ้นลง นับครั้งไม่ถ้วนนะครับ การที่เรา
ลองดูลองดู
แค่เราสตาร์ท
ลองดู
ไว้
ทีนะต่อไปที่เราได้เรียนเนี่ย
สมมติหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอยู่ที่ประมาณ
ต้องกันนะ
หนึ่งพันสมมตินะครับสมมติว่าหนึ่งพันรอบอ่าหนึ่งนาทีหมุนหมุน
พอกดส่งปุ๊บมันจะบอกคะแนนเราเลยครับ
ลูกสูบขึ้นลงตั้งอ่า หมอข้อเหวี่ยงหมุน
แล้วมันก็จะบอกเรื่อง
ตั้งหนึ่งหนึ่งพันรอบนะครับ
จะเข้าไป
นะพอก็พอก็เหวี่ยงหมุนลงหนึ่งพันรอบไปหมุน หมุนหนึ่งพันรอบนะครับลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้นลงเยอะแค่ไหนนะครับ อ่าคิดดู ฉะนั้นอ่า กระบอกสูบนี้
เลยครับ
อ่า
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็
มีความ ทนแล้วก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งเสื้อทุกวันนี้
ข้อสอบก็สอบไป
เสื้อสูบกระบอกสูบทุกวันนี้เป็นแบบเป็นแบบไหนครับ ถ้าเป็นพวก แปดสิบห้าหรือว่าของยามาฮ่าส่วนมากจะเป็น กระบอกสูบแบบไดอะเฟลนะครับจะไม่เขาจะไม่ใช้กระบอกแบบเป็นเหล็กเป็นปลอกเหล็กแล้วนะครับ ต่อมาครับลูกสูบ ลูกสูบ ลูกสูบของ เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ อ่า เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับระบบจะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสอนไปเรื่อยนะครับ อ่า ลูกสูบนะครับลูกสูบ ถ้าเห็นไหมครับ
ใครว่าเราส่งเลยครับส่งเลยเราจะบอกคะแนน
เรามองออกไหมครับว่าอ่า เส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางของ สลักลูกสูบนะครับ เรามองออกไหมครับว่า มันจะ แบ่งขึ้นแบ่งไม่เท่ากันนะครับ มันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ อ่าดูสลักลูกสูบ มันจะขยับขึ้นมาอยู่ฝั่งของ ไอ ดี นิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของ รูสลักลูกสูบนะครับ มันจะไม่อยู่กึ่งกลาง ของลูกสูบ นะครับ แต่จะเคลื่อนมานิดหนึ่งไม่ถึงมิลลิเมตรนะครับ ศูนย์จุดห้า
ดูคะแนน
เพื่ออะไรครับ เพื่อ เวลาที่ลูกสูบนั้น เคลื่อนที่ขึ้น
ได้กี่คะแนน
แล้ว เกิดการผลัก นะครับในจังหวะที่จุดระเบิดนั้น เพื่อไม่ให้การผลัก
อ่าครูก็เข้าไปดูเลยว่า
ทิศทางการเคลื่อนที่ของ ก้านลูกสูบนั้น เป็นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง คือมันจะ ไปแค่ทิศทางเดียวเท่านั้น คือถ้าลงก็คือ ผลักก้านในทิศทางด้าน ลงเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่ผลักขึ้นผลักลงนะครับ คือจะผลักไปในทิศทางเดียว เพื่ออที่เขาทำแบบนี้เพื่อ การผลักของของสูบลงมา ให้องศาของก้านนั้น ลงมาที่มุมเดียวกันทุกครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าฝั่งไอเสียนั้นจะกว้างกว่าฝั่งของ ไอ ดี นะครับ
ได้เจ็ดคะแนน
ถ้า
ต่อไป
ลูกสูบเขาไม่ได้บอกว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ ไอ ดี นะ ฝั่งนี้เป็นไอเสียนะ เราก็มาวัดดูเลยครับ วัดดูว่า
ได้สาม
ฝั่งไหนแคบ ฝั่งไหนกว้างกว่ากัน
ได้ห้าคะแนน
ถ้าฝั่งไหนแคบเป็นฝั่งของ
ต่อไป
ไอดี
ดูนี่
ฝั่งไหน
ได้สี่คะแนน
กว้างก็จะเป็นฝั่งของไอเสีย เราก็หันหัวลูกสูบตาม ตามช่องพอร์ตเลยนะครับอ่า
ทำเรียนทำกับคนได้แปดคะแนน
มีใครไม่เข้าใจใน ลูกสูบไหมครับ
ต่อไป
ลูกสูบนี้จะเป็น ส่วนมากจะผลิต
ที่เต็มเต็มว่า
ผลิต จากอลูมิเนียมนะครับ ลูกสูบจะผลิตจากอลูมิเนียม
ตอบครูกี่ครั้ง
เพราะว่าอลูมิเนียมนั้น จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ เหมือนปลายสูบนะครับ
สิ่งที่สั่งเข้ามาประมาณสิบสิบครั้ง
ต่อมา ต่อมาแหวนลูกสูบครับแหวนลูกสูบ
นำแค่
แหวนลูกสูบ แหวนลูกสูบ จะมีอยู่สามตัวนะครับ จะมี แหวนอัดแหวนอัดตัวที่หนึ่ง
ลงไปที่ทางปัจจุบันได้การแทน
ก็แหวนอัดตัวที่สอง
เรียนที่การ
ที่สามก็คือแหวนน้ำมันนะครับ
แทน
เวลาที่เราประกอบแหวนนะครับให้หันด้านที่มีตัวอักษรขึ้นด้านบนนะครับ
สอง
อ่า
ได้เจ็ดคะแนน
สังเกตนะครับมันจะมีมุมด้านใน
ว่า
ครับ
ได้ห้า
สังเกตดูมุม
เราสามารถตรวจคำตอบ
ถ้าไม่มีตัวหนังสือเราก็สังเกตดูมุมนะครับถ้ามุมไหน มุมไหน ที่มันคมมุมไหนที่มันคมคมเราเอา
คืออะไรไม่ได้เรียก
ลงข้างล่าง อ่ามุมไหนที่มัน
คืออยากให้ใช้
โค้งๆมนๆไม่ค่อยรู้สึกอ่า
ใช้ วิชาวิชาถ้าจะใช้อยู่ประมาณ
ความรู้สึกมันจะต่างกันอยู่นะครับอ่าเราก็
นะครับ
ครับมุมตัดเราก็หันขึ้นด้านบนนะครับ
จะใช้ หรือจะใช้โปรแกรมอื่นก็เดี๋ยวอาจารย์ถ้าหมายจากวิชา
อ่า
ที่จะ
นี่คือ
ใช้
ตัวนี้ก็คือแหวนน้ำมันนะครับแหวนน้ำมัน
ครับแล้วก็ ข้อสอบก็จะเป็นฟอร์ม
ครับ
สามารถทำเสร็จแล้วส่ง
รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ว่าเราได้
ทีนี้ก็
บางคนอยากดู
ต่อมาเป็นสลักลูกสูบนะครับสลักลูกสูบ
เอาที่จริงเขาเริ่มโทรศัพท์อย่างเดียว
สลักลูกสูบนะครับ
โทรไม่ได้ ทำทดสอบสองรอบคุณไม่รู้สามรอบคุณไม่รู้ นั้นก็ประมาณนี้นะครับใช้ไหม นะครับ ที่ลุก
สลักลูกสูบนะครับก็คือ ตัวที่เชื่อมลูกสูบกับก้านสูบเข้าด้วยกันนะครับ
แต่คนอยากให้ คนอยากให้เป็น
สลักลูกสูบนี้จะจะแข็งนะครับ
เรียน
ทำจากโลหะพิเศษนะครับ
ของน้ำ
มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็จะมีรูมีรูตรงกลางนะครับ
มันเป็นแต่ละทั่ว
ถ้า ระบบมันเด้งออกนะครับเราก็เข้าใหม่นะครับเข้า รหัสเดิมนะครับที่อาจารย์
ว่าเราถอด
ส่งให้ตอนแรกนะครับโอเคไหมครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ่าโอเคถ้าระบบเด้งออกเราก็ คลิกเข้ารหัสเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะจะรับพวกเราเข้าเหมือนเดิม ต่อมาพอเข้าเอียงครับพอเข้าเอียง ต่อมาจะเป็นพอเข้าเอียงนะครับ
เวลาเรียนก็
พอเข้าเอียง ทำหน้าที่
ให้พวกเรา
เคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ
ฟังไหนก็ได้ ฟังไฟออกก็ได้
ทำหน้าที่เปลี่ยนการเคลื่อนที่ขึ้นลงของลูกสูบนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะส่ง PowerPoint ตามครู ครูอาจารย์ก็จะส่ง PowerPoint ที่วิดีโอส่งตามครู ก็ ประมาณนี้
โดยทั่วไปนะครับ
มีอะไรถาม
ของข้อเหวี่ยงนั้นก็จะผลิตจาก
ไม่ยากไม่ยาก
เหล็กคาร์บอน
ที่สำคัญคือ
หรือว่าเหล็กกล้า
ต้องมีอินเทอร์เน็ต
พิเศษนะครับเหล็กแข็งพิเศษนะครับ
บางคนไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็
ของข้อเหวี่ยงนี้สามารถแยกชิ้นส่วนออกมาได้ไหมครับ
ก็ต้องอาศัยบ้านพี่น้อง ถ้าไม่ได้เน็ตเน็ตมือถือก็ต้องอาศัยบ้านที่
อืม
ได้ครับ ได้ครับ
อ่าเพลาข้อเหวี่ยงจะสามารถแยกชิ้นส่วนออกมาได้นะครับ
หรือ ถ้าไม่
เพลาข้อเหวี่ยงก็จะติดอยู่กับ
เวลาให้ผู้ป่วยทำทดสอบก็จะบอกว่า
ก้านนะครับก้านลูกสูบนะครับ
ไปทางนี้ไปทางนี้
ส่วนประกอบก็จะมี อ่า
เนี่ย
เฟือง ขับโซ่ราวลิ้นครับขึ้นไปหมุน การควบคุมการเปิดปิดนะครับ
บางคนบอกว่าการไม่ใช่
ของลิ้นนะครับจะหมุนเพลาลูกเบี้ยว หรือว่า
ไม่รู้กูลองแล้ว ตอนที่กู ทดสอบระบบ
แคม แคมชาร์ปครับ
การ
ตอนนี้จะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงนะครับตรงนี้จะเป็นตุ้มถ่วงตุ้มถ่วงน้ำหนัก ของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ
แชร์หน้าจอ
อ่า เห็นไหมครับตรงนี้ จะเป็น เฟืองที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฟืองที่ เพลาลูกเบี้ยวนะครับ
มีอะไรจะถามไหม ที่มาวันนี้อยากให้เสียเปล่า
ตรงที่
ครับเดี๋ยววันนี้จะเลี้ยงข้าวให้
เสื้อสูบ ก็จะ มีตัวปรับตั้งโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับ
ต้องกินครับ มีเสียงอะไรไหม
นี่นะครับก็จะเป็น โซ่ขึ้นมา
เสียงอะไรไหม
ขับ เพลาลูกเบี้ยวนะครับ
พี่เสียงอะไรไหม
เพลาข้อเหวี่ยงหมุนสองรอบ เอา
วันนี้จะเลี้ยงข้าวเลี้ยง
เพลาลูกเบี้ยวหมุนหนึ่งรอบนะครับเพราะว่า เขาจะทำ ทดทด
ตัดตอนเช้าตอนเที่ยงข้าว
อัตรา การหมุนนะครับ ทำให้
ก็ได้
จะทำให้ตัวนี้ใหญ่กว่านะเฟือง
นะโอเค
เฟืองเพลาลูกเบี้ยวจะใหญ่กว่า เฟืองที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ
ก็ไม่ไม่ตัดไปแบบนี้นะ เดี๋ยวตัดป้ายก็มา
นี่ครับก็จะเป็นลักษณะของ
เร็วเร็วเร็ว
โซ่โซ่
เร็ว
หมุน เพลาลูกเบี้ยวนะครับ
ไม่ไม่จริงไม่ได้นั่งทำงานพอดีเพื่อสั่งการมาว่า เทศบาล กักตัวแล้วก็
นี่ครับชุดปรับตั้ง ชุดปรับตั้งโซ่
แล้ว ดูแล้ว
โซ่ราวลิ้นหรือว่า โซ่ขับเพลาลูกเบี้ยวนั่นเองนะครับ
ได้
ก็จะมี
เดี๋ยวให้
โบ๊ะ ยึดสปริง
ดู ให้
แล้วก็ด้านในก็จะมีสปริงอีกนะครับ
ให้
ตัวปรับตั้งโซ่นะครับ
ตั้งแต่ต้องใส่หน้ากากก็ต้องไม่ใส่
จะมีอยู่
ไม่ใส่ไม่ใส่หมวกก็ได้
ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นหลักการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ
ใส่
เครื่องยนต์สี่จังหวะเราก็ เรียนกันมาแล้วใน
หน้ากากหน้ากาก
หน่วยแรกนะครับ
เพราะว่าหน้ากาก
ทุกคนคงจะเข้าใจกันแล้วนะครับในหลักการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะ
เนี่ย ไอ้วงคือก็แต่งตัวมากยิ่งเลยแรงไป
โอเค
จะใส่เออ
อ่า ทีนี้เรา
ก็ไม่ต่อใส่
เข้าระบบใหม่นะครับ
นะครับ
เราเข้าระบบใหม่เดี๋ยวมันจะตัดแล้วอาจารย์ตัดก่อนเลยแล้วกัน แล้วเราค่อยเข้าใหม่นะครับ
ครับผม
โอเค เข้ารหัสเดิมเลยครับ รหัสเดิมเลย เดี๋ยวเช็คชื่อเพื่อนที่เข้ามาทีหลังด้วย
เดี๋ยวเอาลงมากับไม่พอ
เดียวแล้วเครื่องมีกี่ล็อก